สวัสดีครับ มื้อนี้ผมกลับมา ห้องฮี่นะครับปากทางห้องฮี่ก็แล้วปากทางห้องฮี่ก็มาหาไอ้อันเนาะ ผู้อื่นผู้อื่นซื้อตำปลาตำนั่นตำนี้มาให้เพิ่นผมมีเงินผมผมได้แต่แก้วมาให้แล้วขอน้ำโคกเพิ่นกิน
ครับผม ครับ
เฮ้ยนางไก่อันนี้เก่าเลยพี่น้อง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
กับเราเขา
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็อยู่เยี่ยนคือเก่าแหละ
ครับ
บ้านหลังนี้ติดกล้องวงจรปิด เปิดเห็นหน้าในโทรศัพท์
ครับแมน
แมน
เขียน
ไผมาย่ามดึกย่ามดืนเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่ไอ้
ครับ
เพิ่นบอกแล้วย่ามดึกย่ามดืนหามาดิแต่นี่ไงยามมื้อเช้า แม่ง ดีด ครับผมไอ้ไอ้อันฝากฝากยังบ่
อ่าครับผมไอเด็กอะไอ ฝากกันนะครับผมไอเด็กอะผู้ใดมาเยี่ยมมายามกับมาดีกับให้มาเลยนะครับเด้อเราจะสั่งข้อมูลไว้ครับแค่นั้นครับมาได้ครับ